เอาละครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OC Ricolast นะครับ ในที่สุดผมก็มีชื่อช่องสักทีนะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม rov นะครับ พร้อมกับตัวละครที่มีชื่อว่า Yue นั่นเองนะครับ แต่ทุกคนจะสังเกตได้เลยนะครับว่าผมนั้นเช่า Yue มาเล่นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมไม่มี Yue ตั้งแต่แรกนะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อที่หลังก็ได้เนาะ ตอนนี้ไม่มีตังค์จนมากเลยครับ ผมรู้สึกว่าในตานี้นะครับ เพื่อนๆของฝั่งผมเนี่ยจะเลือกหยิบตัวละครที่ moonwalk มาได้แทบทุกตัวเลยนะครับ ยกเว้นผมตัวเดียวที่ไม่สามารถหายตัวเพื่อนเขาได้อะ <laughs> แต่เราจะไปกลัวอะไรล่ะครับ เรามีระยะที่เป็นข้อได้เปรียบนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้โดนหรือเปล่า
ไม่โดนหรอก
<laughs> อ่ะ ไม่ไม่รู้อะมาแล้วครับมาแล้ว
นี่แกจะไปไหน
มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าข้างล่างนะฮะ ชุมนุมกันเหลือเกินนี่เนี่ยนี่เนี่ยอ่ะโดนแบ็คเซียวนะครับ ไม่เจ็บมากเท่าไหร่ ดูแก๊งนี่สิ ชายราตรีนะเนี่ย ไม่มีใครสามารถเห็นพวกเขาได้นะครับ เพราะว่าพวกเขาสามารถ moonwalk ได้ทุกคนเลยนะครับ อยู่นี่หรือเปล่า ว้าวโอ้
แตงโมบจ้า
โอ้ โอ้โอ้โหเจ็บ เจ็บมาก เจ็บมาก เดี๋ยวเถอะคลิกซี่ โอเค ผมขอแฝงตัวเป็นสมาคมชายราตรีก่อนนะครับ ผมดักก่อน หายตัวแป๊บ ว้าวคลิกซี่มา คลิกซี่ โดนไม่เต็มอีกแล้ว โอเค เอามังกรก่อนนะครับ คงไม่มีใครกล้าเข้ามานะ เพราะว่า หายตัว
ได้ยินข่าวว่ามึงทำไม่ได้คนเดียวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย วูคองเราก็แบบมีการแบบแอบพุ่มไงแล้วก็หายตัวได้เหมือนนายแหละ
เพ้อเจ้อชิบหายเลย
เอา ขนาดนี้ที่ สิบสองนาฬิกาแบ็กแมน ไปเลย ฉันเลือกนาย เป็นไงล่ะคลิกซี่ เป็นไงล่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้โบนาเลยแม่คลิกซี่ผีเสื้อราตรี และตอนนี้ก็ได้เวลาหาตังค์แล้วนะครับ หลังจากที่เราลงไปบูลลี่ข้างล่างเยอะมากๆเลยนะครับ จนได้คิวของน้องคลิกซี่มา เฮ้ยพี่เอลสุผมมีแผนอะเอาปะเอาด้วยปะว่ามาเลย โอเคพี่ผมจะปล่อยกงจักรใส่มันแล้วพี่ยิงมาเลยโอเคปะฟังดูน่าจะดีนะรอสัญญานะอือฮึโอเคเอาเลยพี่
แลนอีหลาแลน
โอ้ ไอ้ย่าร่วงเลยครับฮ่า
สู้นี่น้องมาเฮ็ดเล็กน้อยได้จังใด
เอาพี่แบ็คมันว่าเราเอาเลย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 เกาหลังมาแล้วครับ
บริการ แตงโมแตงโม
ว้าว พวกผมเป็นทีมเวิร์กจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ทีมเวิร์ก
เอ่อพี่แบ็คแมนรู้สึกว่ามีปัญหาทางหลอดเสียงหรือเปล่าครับ
อ๋อพี่ว่าพี่ปกตินะน้องยูเอ
อ่าปกติงั้นเหรอครับ โอเคผมจะไม่เป็นห่วงพี่นะครับ มองซ้ายมองขวา <laughs> ป้อมนี้น่าจะเป็นของผมนะครับเพราะว่าไม่น่าจะมีคนมากันเลย แต่ว่าผมจะตีป้อมแตกเมื่อไหร่เนี่ย
สวัสดีครับน้องยูเอะ
เออพี่คิวเลนช่วยผมด้วย
เออเมื่อกี้ใครเรียกชื่อเรานะ
พี่คิวเลน ช่วยผมด้วย
คงจะไม่มีอะไรนะกลับบ้านก่อนดีกว่า
ป้อมอินนี้เองพี่คิวเลน อ้อยพี่คิวเลน
ฮะว่าไงครับน้องยูเอะ
ทำไมพี่ไม่ช่วยผมตีป้อม
เออคือ
อ้าว
หายหายไปเลยอะ ไปเลยพวกเรากลุ่มชายชาตรีใต้แสงจันทรา โจ๊กเกอร์ยอมมอบตัวซะดีๆพวกเราล้อมไปหมดแล้ว
ไปนะ นี่ตายไปซะหัวเราะอยู่ได้รำคาญ
ทำดีมากพี่วูคองเอาล่ะพวกเราระวังตัวไว้ดีๆนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยเฮ้ยพี่วูคองผมเจอเผ่าพันธุ์เดียวกันกับพี่อะ เฮ้ยออกไปออกไปอย่าอย่าเข้ามา
เจ้าลิงป่าจัดการมัน
ออกมานะพี่เอลสุออกมาพี่เอลสุพี่เอลสุไม่ไม่
ยูเอหายไป
เฮ้ย
นั่นไงมันอยู่นั่นไปจัดการมัน
โอ้ยลิงบ้าอย่ามาใกล้ โอ้ไม่นะพี่วูคองจัดการมัน
จะไปไหน
โอ้แตงโมแตงโม
นี่สำหรับเพื่อนของฉันและแกด้วย
โอ้แตงโมบจ้า
ไม่เว้ย
เมื่อตะกี้นี้อย่างเดือดเลยพี่รอดมาได้ไงอ่ะพี่เอลสุตอนนั้นที่ยูเอเห็นพี่โดนลุมใช่ไหมครับอ่าใช่ใช่ใช่พี่รอดมาได้ไงอ่ะคือนั่นเป็นร่างโคลนของพี่มันไม่ใช่ร่างจริงอะครับโอ้พี่เอลสุมีร่างโคลนด้วยเหรอ
หยุดเพ้อเจ้อทั้งสองคนเลย
อ่ะโอเคครับ
โอเคยูเอะปล่อยกงจักรซะคริกซี่กำลังมา
ได้ครับพี่
เจ้าตายซะ
ไม่นะ ฉันอีกแล้วเหรอ
ทำไมผมรู้สึกว่าเราป่าเถื่อนจังวะ นี่คือกรมตำรวจชายราตรีใต้แสงจันทรายอมมอบตัวซะดีๆออกมา
มุกเดิมไม่ใช่เหรอยูเอะ
อ้าวมุกเดิมแล้วจะทำไมล่ะครับ
แตงโมบจ้า
เฮ้ยไม่เอาครับไม่เอาครับไม่กินครับไม่เอา ก็คือจะขายแตงโมอย่างเดียวเลยว่างั้น
แล้วมันเป็นอย่างจ้าเป็นอย่างเอาแตงโมปะจ้าเอามา
โอ้ ยอย่าอย่าอย่าไม่เอาครับมามาซื้อแตงโมซื้อผมรอเล่นเฉยๆไม่ไม่ไม่
มาแล้วมาแล้วอ่ะ
เมื่อกี้พี่จินหัวร้อนนะครับผมไม่น่าผมไม่น่าไปล้อเขาเลยอะ <laughs> ขอโทษนะครับ เฮ้ยพี่บูคองผมเห็นตรงนั้นเอาเลยครับพี่
จัดการมัน
เอาเลย
นี่นายใช่ไหมที่ทำ
เฮ้ย
โอ้ย
พวกฉันไว้อะ
เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่นะ
จะไปไหนจัดการมันจัดการมันเลย
ยูเอพี่ว่าพี่จัดการได้เฮ้ยไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาโอเคถอยก่อนผมว่าตอนนี้เราต้องเล่น safe safe แล้วล่ะครับเราต้องมีเชิงนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราก็เสียพี่วูคองไปแล้ว
กูยังไม่ตายเว้ย
เอาเอาเหรอครับผมขอโทษ โอเคผมแฝงนามเป็นเอ่อชายราตรีผู้อยู่ภายใต้ความมืดก่อนนะครับผมจะอุ๊
เฮ้ยอะไรวะ
โจ๊กเกอร์ ตาย
อ๋อ
ตายแน่
อ๋อ สมน้ำหน้ายูเอ
พี่โจ๊กเกอร์หยุดขำรำคาญ เมื่อกี้ผมเห็นลิงป่าของฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงพุ่มตรงนั้นนะครับนั่นนั่นนั่นเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามาใกล้ นี่เรามีพี่บูคองนะครับเราไม่ต้องกลัวครับถ้าถ้าลิงป่าเข้ามาเราก็ต้อง
ยูเอะมานี่
โอ้โอ้ได้ครับพี่
จัดการเลย
ได้ครับ ว้า
ทำดีมากไอ้น้อง
เอาละครับพี่ผมผมไล่ให้อยู่พี่พี่เอาเลย
มันจะได้เหรอว่ายูเอะ
เอาเลยผมไล่อยู่ผมไล่อยู่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงอ่ะนะนะออกไป
โอ้ไปนะ
เอาเลยครับรวมกลุ่มไปเลยครับกรมตำรวจเราไม่ต้องไปเกรงกลัวแรงสิ้นจัดการมันพี่แบ็คเอาเลย
แตงโมแตงโมยายายา
พี่แบ็คผมว่าพี่พี่ไปหาหมอเถอะ โจมตี
เอาเลยทุกคนตีป้อมมัน
เฮ้ยลิงป่าลิงป่า และชัยชนะก็ตกเป็นของกรมตำรวจชายชาตรีใต้แสงจันทรานะครับเย้ <laughs> ว้าว ว้าวไม่คิดว่าเราจะชนะได้นะครับเนี่ย และ เอ็ม วี พี จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากผมเองนะครับ ยูเอจัง <laughs> สวยสะบัดเหรอ แล้วก็บทพูดสำหรับเพื่อนๆของผมในทีมนะครับผมผมได้สร้างขึ้นมาเองทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีการเตรียมบทอะไรกันไว้นะครับ เพราะว่าผมกดเล่นคนเดียวนะครับ <laughs> และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน